โอเค จากตรงนี้ไปนะครับ เราจะไปที่ภูหัวฮ่อมนะครับ เพิ่งผ่านวัดศรีโพธิ์ชัยมานะครับ นี่ก็คือบ้านแสงพานะครับ อำเภอนาแห้วนะฮะ เห็นวิวสวยๆ ไปดูบรรยากาศด้านหน้าครับ หลังจากนั้นเราเลี้ยวซ้ายเข้าเส้นนี้เลยนะฮะ
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข 1328 อีก 5 กิโลเมตร
1328 อีก 5 กิโลก็ถึงแล้วนะครับ จะถึงจุดชมวิวภูหัวฮ่อมนี่ บรรยากาศคือดีงามแท้ บรรยากาศด้านหน้ากัน ก็มาถึงปากทางเข้า อุทยานภูสวนทรายทางด้านฝั่งภูหัวฮ่อมนะครับ ก็จะต้องเสียค่าบริการถ้าเราเอารถยนต์มาเนี่ยก็ 30 บาทนะครับ อย่างเรามาคนเดียวเนาะมาคนเดียวก็ 20 บาทนะครับ เนี่ยมาคนเดียวก็ประมาณนี้ครับ 20 บาทนะครับ ก็เก็บคูปองนี้ไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าไปข้างหน้าเนี่ยถ้าเกิดมีด่านตรวจของเจ้าที่ภูสวนทรายเนี่ยก็ยื่นตัวนี้ให้ดูได้เลย ก็ไม่ต้องเสียตังค์เพิ่มแล้วนะ ไม่ว่าจะเข้าจากทางฝั่งอุทยานภูสวนทรายทางด้านนู้น หรือว่าจะขึ้นจากทางภูหัวฮ่อมเนี่ยก็สามารถที่จะได้เหมือนกันที่สำคัญ จุดชมวิวภูหัวฮ่อมเนี่ยใกล้ เห็นนะใกล้มากเดี๋ยวเราจะหมุนขึ้นไปจอดเลยถึงละ ถึงแล้ว ถึงจริง ๆ นะ <laughs> ถึงแล้วฮะ หลังจากที่เราผ่านด่านตรวจนะครับ ชำระค่าด่านค่าทางเข้ามาแล้วนะ ไม่ไกลเลยนะครับก็จะ ถึง ภูหัวฮ่อม จุด checkpoint ที่แรกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกัน โหอากาศเย็นมาก รู้สึกได้เลยครับ ว่ามันเย็นจริงๆ และตำแหน่งนี้ที่อยู่นะครับ นั่นก็คือจุด checkpoint นะครับ นั่นก็คือภูหัวฮ่อมนั่นเอง หัวฮ่อมเนี่ยอยู่อาศัยอยู่ในบริเวณของอุทยานภูสวนทรายเนาะ ตรงเนี้ย เขาทำเป็น map เห็นไหมเขาทำเป็น map ว่าตำแหน่งที่ 1 อยู่ตรงไหน ตำแหน่งที่ 2 ชื่ออะไร 3 4 5 มีทั้งหมด 17 ตำแหน่งเรามาดูคร่าวๆดีกว่าเนาะตำแหน่งที่1เนี่ยคือภูที่เป็นลูกข้างหลังนั้นนะครับ น่าจะเป็นหมอกบังเนี่ยแหละ เป็นจุดกางเต็นท์ที่สูงที่สุดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ 1408 นะครับ เป็นเนิน 1408 เนาะ แล้วก็เอาเป็นไฮไลท์ไฮไลท์แล้วกันนะครับ แล้วก็ภูที่ 5 ภูที่ 5 จะอยู่ตรงนี้ สูงๆเลยนะ เป็นเนิน 1428 ยุทธการร่มเกล้านะครับ แล้วก็เบอร์ 7ไหนดูเบอร์ 7 เบอร์ 7 อยู่ตรงนู้น โอ้โห เห็นถึงภูสอยดาวเลยนะ ภูสอยดาวสูง 2,011 เมตรนะครับ แล้วก็เอาไปดูหลักๆเนาะ 17 เส้นแบ่งเขตระหว่างประเทศลำน้ำเหืองนะครับ 17 17 ตรงนี้ก็น่าจะประมาณตรงนี้บริเวณนี้นะครับ ตรง ต่ำๆนี้ เป็นเส้นแบ่งประเทศระหว่างไทยกับลาวนะครับ โดยมีลำน้ำเหืองกั้นไว้ แล้วก็น้ำตกตาดเหือง นะฮะหมายเลข14 ไหนเอ่ย14 อยู่นี่ น้ำตกตาดเหือง 14 หลังเขาลูกนี้นะครับ เป็นน้ำตกตาดเหืองที่เป็นน้ำตกไทยกับลาวที่คั่นระหว่างกัน ก็จะมีไฮไลท์ประมาณนี้นะครับ แต่วิวดีมากอะอากาศดีนะครับ อากาศดี เที่ยวป่าหน้าฝนผมว่ามันเป็นกำไรชีวิตนะความรู้สึกของผมนะ ผมรู้สึกว่ามันเป็นกำไรชีวิตที่ คุณหาที่ไหนไม่ได้คุณเที่ยวหน้าหนาวมันก็คือหน้าหนาวใช่ไหม แต่เมื่อไหร่ที่คุณได้เที่ยวหน้าฝนเนี่ยลองดูสักครั้งหนึ่งอ่ะ คือ มันสุดอ่ะ คือเราได้เห็นความสุดของธรรมชาติ เราได้เห็นความสุดของการใช้ชีวิตและที่สำคัญคือ การ วางแผนเนี่ยมันปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลาเลยนะเพราะว่าหน้าฝนเนี่ย คือถ้าฝนตกหนักๆก็ขึ้นไม่ได้แล้วภูถนนเละขึ้นไม่ได้ แต่มันก็เป็นอะไรที่ประสบการณ์ที่ดีนะสนุกมากๆนะครับ วิวนี้สวยมาก ตรงนี้ใกล้ที่จอดรถมากเห็นไหมตรงนี้เป็นตรงหน่วยอุทยานภูสวนทรายที่ขึ้นจากฝั่งภูหัวฮ่อมนะ ก็จะมีอีกด้านหนึ่งถ้าไปทางพระธาตุดินแทนที่เราไปมาเนี่ยก็เลยไปทางนู้นก็ได้อีกสักประมาณ10กว่ากิโล18-19 กิโลแล้วก็ดันขึ้นภูเขาไปก็ผ่านอุทยานภูสวนทรายได้เหมือนกัน ตรงนั้นก็จะไปแบบจุดชมวิวเนินช้าเนิน1408อะไรก็ว่ากันไป นะครับ แต่ผมคงไม่ได้ไปตรงนู้นนะเดี๋ยวผมไปตรงนี้เสร็จปุ๊บเราจะไปน้ำตกตาดเหืองกัน ไปลุยกันนะฮะ เงียบมากอะ เงียบมาก สงบแล้วก็เย็น มาก ดูที่เรานั่งอะ อากาศดีจริง แดดร่ม แต่ไม่มีฝนตกนะครึ้มๆ อากาศมันเย็นแบบสดชื่นอะมันเย็นแบบเฟรชอะมันแบบ สุดๆ